เนี่ยว่าผมไม่ปลอดภัยไปนี่ะไม่มีไม่ได้ปลอยไทยเลยนี่ขับมาเป็นอันนี้คือรถต้องแสงแล้วเดิไปเก็บของในแลมีเก็บเก้าได้เงียใจมากไอ้เงียทำไรเนี่ยเฮ้ยเก็บของเก็บของในแล็บอยู่เก็บของในแล็บเก็บอะไรของมึงนี่ เฮียโดนไรอ่ะขอบคุณนะน,นี่มีมันไฟด้ดวยมาเนี้ยนนเฮียมันนักแข่งเฮียเฮียมันนักแข่งยังไงนักแข่งนั่นล่ะ นุ่มๆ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 หมน่โดยกูยิงหดนกูหดไปดีังได้อะไรวะเจ้าองครึ่งหลอดอะ